สวัสดีครับ ผมนุกของไห้อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามากินกินกินครับ ก็ วันนี้จะมาทางสายอีสานหน่อยครับ ก็คือร้านครกไม้ไทยลาวนะครับ อยู่
อืม
ซอยไมลาบครับใกล้บ้านอีกแล้ว ที่ผมอยากมาคืออาหารแปลก <coughs> มีพวก หมกรังผึ้งอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเฮ้ย
อืม
<coughs> มันแปลกดีแล้วรสชาติ
อืม
ก็เขาบอกอร่อย ก็เลยต้องมาลอง ไปกินเลยครับ นี่ครับ ดูนี่เขาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นะ
ไม่รู้อะไรไม่รู้ก่อน ช้อน มันเหมือนข้าวต้มอ่ะ
ข้าวเหนียวนะ
ดูควันเนี่ย
หอม
ดูควันเนี่ยมันเหมือน
เหมือนข้าวต้มมัด
อารมณ์ข้าวต้มอ่ะแต่ลองกิน
เออ เหมือนข้าวต้มมัดเนี่ย
อืม
ลองก่อนไม่เคย
อ่ะลองเอ๊ะ
ลอง เชื่อ มันน้ำลายไหล
อ๋อ
แล้วก็ มาหวาน โดนเกลือเข้าไปเค็ม ไม่ค่อย โดนว่ะเดี๋ยวลองอีกทีดิ
ไม่อาจจะเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเปล่า
โอเคลองดิ
โอ้โห ใส่เกลือด้วย
อีกทีนี่เดอะเธอด้วยที่อะไรเนี่ยลองดูอีกทีดิ
เออ
ไอ้ใส่เกลือเยอะเลยนะ
เออ เป็นไง
ก็ เริ่มดีขึ้นแล้ว
เหรอ
จริงคำแรกอาจจะไม่คุ้นนะ
อ่า
พอคำสองก็ เพิ่มเกลือเข้าไปเยอะด้วยมันก็เลยแบบ
อืม
ตัดกันดีอ่ะ
อืม
ก็คือ มัน หวานแล้วก็เค็ม
อืม อืม
ครับ
อันนี้เป็นซุปหน่อไม้เผา
น่ะลอง
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย หน่อไม้ไม่เหนียวไม่
ยังไงบ้าง
เป็นหน่อไม้แบบเหมือนหน่อไม้สดเอาไปเผาอ่ะมันจะไม่เปรี้ยว
เอ๊ะอันนี้มันใส่ปลาร้า
เขาใส่น้ำย่านางใช่ไหม
ใส่ใบย่านางใส่น้ำใบย่านาง
เออใส่น้ำย่านางอืม
เผ็ดน้อยแต่ก็คือยังเข้มข้น
หน่อไม้ขมไหม
ไม่ขม
เออ
แล้วก็นุ่มด้วย
อืม
ตำมั่ว
ตำมั่วอะไรนะ ที่ผมชอบเลยคือแม่งมีกากหมูอ่ะ มีหมูยอ มี เส้นขนมจีน หนึ่งสอง
อืม
รสชาติดีครับ เปรี้ยวหวาน มันเค็ม
อืม
มันได้มาจาก กับหมู
อืม
เค็ม อร่อยอร่อยเอาลองไหม
นี่แกงคั่วหอยขม รสชาติกลมกล่อมเลยเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบรสจัดไง แต่นี่เขาแกะเองหอยขมมาให้เลยด้วยกินง่ายเลย เนี่ยตอนน้ำแกงแบบ กินเปล่าๆไม่ได้
มาลองหมูดำย่างแจ่ว ลองดู ลองเครื่อง
อืม
อีกแล้ว ของเครื่องเขาหมัก
หมูนุ่มไหม
นุ่มแล้วง่าย
อืม
อร่อยอันนี้อร่อยเลย มาอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผม ไม่เคยได้กินที่ไหนเลยนะครับเมี่ยง ลาบหมู
อืม
<coughs> มันก็เป็น ไอ้เนี่ย แป้งพันอ่ะแล้วก็เอาลาบมาใส่ในนี้แล้ว
อืมอ่ะ
นี้ ก็ น่าจะเป็นอีก รสชาติหนึ่งที่เราไม่เคยลิ้มรสนะอ่ะลองเลย ก็ไอ้แป้งเนี่ย เหนียวอยู่แต่ว่า กัดปุ๊บมันก็แตกมาเลยแล้วก็ไปเจอ
แป้งบางอยู่นะ
ลาบหมูที่เป็นแบบ ไม่เผ็ดมาก
อืม
เป็นแบบ ออกสไตล์แบบไปทาง เวียดนามอ่ะ
อืม
ครับก็จบไปแล้วครับร้านคลกไม้ไทยลาวครับก็
อ่า
ซอยเมล่ามนะครับ เขารสชาติไง
อร่อยถูกใจเลยแหละ
โดยเฉพาะอะไรนะ
ซุปหน่อไม้
อ่า
อ๋อชอบต้นไม้
สอง
ผมชอบอ๋อห
อ่า อืม
มูกับลาบ หมู
เมี่ยงลาบเหรอ
เมียงลาบมันดูแล้วแบบ มันกินได้ทุกคนอ่ะ
อ่า
กินได้ทุกคนแล้วก็เป็นแปลกใหม่ แล้วก็ผึ้งด้วยเนาะแต่ชอบคือชอบหมูนะ แต่ที่แปลกเลยคือแม่งอะไรวะหมก
ไม่รู้
หมกรังผึ้งอ่อน
ผมชอบส้มตำ
เนี่ย
รู้สึกรสชาติมันอ่อนๆกินง่าย
ต้องมาลองกันคนที่ไม่เคยกินอ่ะ คนที่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมาได้เลย หาอะไรแปลกๆกินให้ความสุขกับชีวิต
ต้องว่าง
เนาะ
บรรยากาศก็ดีนะในร้านร่มรื่นนะมีคนฟังด้วย
อืม อืมอืมอืม
โอเคครับก็ฝากกันใครว่างก็มาครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับ
อืม อืม
สวัสดีครับ
<chuckles>